โอนิจังตื่นได้แล้ว
โอ้ย เออว่าไงชื่ออะไรวะลืมเออเออ
เนซึโกะ
เนส เนสโกะ
ว่าอะไรคะวันนี้จัง
ทำไมมาปลุกพี่แต่เช้าเลยอ่ะ
ก็ถึงเวลาที่พี่ต้องไปขายถ่านแล้ว
พี่ไม่ขายถ่านพี่ขายทอง เฮ้ยรู้จักไหมหนุกอ่ะ โอ้ อืมเจ้าไรอันนึกคุงนี่ มันขนถ่านมาแต่เช้าเลยแฮะ เดี๋ยวไปหามันดีกว่า <coughs> เออ น้องพี่
ได้เหรออันนี้จัง
โนซิกุเอ่อเนเนเน
เนสโกะ
นั่นแหละไม่เรียกแล้วเดี๋ยวไม่ได้ตามพี่มา ปิดประตูบ้านด้วย
ได้เลยอันนี้จัง
เอ้า เอ้าว่าไงอิโนสุเกะ
คุณเคียวจูโร่ตามถ่านหินของนายแล้ว
อะไรนะ
คุณเคียวจูโร่ตามถ่านหินของนายแล้ว
เชจูโร่เหรอ
ใช่
บอกไปให้มันรอก่อน
โอ้โหเขารอนานแล้วนี่
อ่าน่ารอรอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนายรอตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันไปเอาถ่านหินกับไลอันคุงมาให้ เอ้า นายเอ๋ออะไรเนี่ยเฮ้ย
ฮะว่าไง
ได้ยินที่ฉันพูดไหมฉัน
ใจเย็น
ได้ยิน
บอกให้นายอยู่ตรงนี้
นะอิโนสุเกะ
ได้ได้ฉันจะรอตรงนี้
โอเค
ทำดีมากไอ้หนู
<coughs> ไปเนซึกุ
เนซึโกะครับ
ได้เลยอันนี้จัง
เนซึโกะ <coughs> และอันนึคุง และอัน
ว่า ว่าไง
เออ
ว่าไง
นายขุด นายขุดถึงไหนแล้วอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแต่ ยังเหลือเยอะเลยอ่ะ
<coughs> เออเดี๋ยวให้ให้ฉันช่วยขุดไหม
เอาดิเอาดิเอาขุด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  ช่วยกันช่วยกันเร็วๆมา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 
เนซึกุเอาที่ขุดมาไหม
อ่ะเนสกุมาเร็ว
เนซึโกะ
ไม่มีอ่ะพี่ชายอันนี้จัง
ไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้างั้น
มือมือมือ
ไม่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 อย่าใช้แรงงาน น้องบุญธรรมของฉันสิ
ทำไมอ่ะ
น้องแท้ๆไม่ใช่เหรอ
ก็ช่วยกันขุดไง
นายขุดคนเดียวเถอะ
เอ้า
ฉันฝากทางนี้ด้วย
อะไรของนายเนี่ย
อ่าแล้วถ่านถึงไหนละเดี๋ยวฉันจะไปส่งให้กับเชลจูโร่
อืมได้ได้ได้เอาไปก่อนเลยไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไปเอาไป
เฮียอะไรเนี่ยไม่ใช่
มีแค่เนี้ย อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่
อันไหนอ่ะ อันนี้อ่ะ
อันนี้ มันเป็นฐานอีกฐานหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่
ฐานถ่านหินใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ มันเหยียบมาเหยียบมาครับเหยียบมาเดี๋ยวหลุดเฟรมเหยียบมา มา นายเอาถ่านมาให้ฉันฉันจะเอาไปให้เคียวจูโร่ละ
อือได้มีแค่นี้แหละเอาไป
แต่งสกิลหลาย
เฮ้
คำสมิดา
ย อัสมุนมโต
<laughs> พูดบ้าอะไรวะเนี่ย เนสโก
อะไรเหรออันนี้จัง
ตั้งแต่ที่พี่รับเลี้ยงหนูมาเนี่ยหนูโตขึ้นเป็นกองเลยนะเนสโก
จริงเหรอรู้สึกเหมือนเวลามันผ่านไปเร็วมากเลย
ใช่ผ่านไปได้สองวันเอง
โอเคเลยพี่ชายอันนี้จัง
นี่ฉัน นี่ฉันผ่านมาได้สองวัน เองเหรอเอ้านาย หลับหรือตาย
อ๋ออ๋อโอเค
โอ้ยอิโนสุเกะพาฉันไปเถอะเร็ว มันจะค่ำแล้วไปไป
ได้ได้ได้ เลยได้เลย
เฮ้ยเคียวจูโร่ทำอะไรอยู่อะอิโนสุเกะ
ทำบ้านอ่ะทำบ้าน
อ๋อเหรอ
ใช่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 
นายมีอาหารให้ฉันกินไหมฉันหิวมากเลย
อืม ไม่มี
โอนิจังเยสุโกะมีนะ
โอ้คำสมิดา
ฮะขอด้วยดิขอด้วย
เดี๋ยว กินเลยกินเลยนาย ฉันสงสัยมานานแล้วนี่นายเป็นหัวหมูหรือหัวหมา
หมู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 อุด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 
อ๋อ หมูป่าแล้ว
อย่าอย่าอย่า
แต่เสียงนายอยู่ในลำคอนะตอนเนี้ย แก้ไขด้วย
เออ
หมู่บ้านเรานี่จะล้างอีกนานไหม
ไม่นานหรอก
ชื่อ หมู่บ้านนี่ก็เรียกยากจริงๆเลย
ใช่ใช่ไหนไหนไหนเราพูดชื่อหมู่บ้านดิ
<laughs> จะดีเหรอ
ดีดีสิ
ไม่ดีอย่าให้พูดเรื่องชื่อหมู่บ้านเลยเอ้ยเออเนซุโกะ
อะไรเหรอโอนิจัง
หมู่บ้านเราชื่อว่าอะไร
ปกติโอนิจังคนเรียกไม่ใช่เหรอ
<laughs> ตายแล้ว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 ตาตาไม่กระพริบนี่ไม่ไม่ไม่รู้สึกแห้งตาแห้งบ้างเหรออ๋อกระพริบอยู่โอเค
<laughs>
เอ้า เคียวจูโร่
โอ้ยหวัดดี
อ่าบักเกียวอ่าฉันเอาถ่านมามาให้นายน่ะ
โอ้ได้เลยเหรอ โอ้ขอบคุณมากเลย
นี่ถ่าน แล้ว ฉันจะได้เงิน กี่บาท
โอ้สักครู่นะเดี๋ยวฉันเข้าบ้านก่อน
แล้วทำไมนายพูดไม่ไม่ขยับปากเลยนายพูดในลำคอ หรือไงวะเนี่ย
โอ้โอเคมาแล้ว นี่เลยนี่คือทองของฉันเอง
แล้วนายไม่พูดไม่ขยับปากคืออะไรอ่ะ
โอ้ฉันขอโทษ
พลัง
นายพูดยังไง
พลัง
พูดจน เนี่ยอันนี้คือพูดหยุดแบบไม่ไม่ขยับปากเมื่อกี้พูดได้ไงวะเนี่ยความสามารถ
อย่าไปล้อเลียนเขาโอนิจัง
โอ้โอเค
ไม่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  ท่านเคียวมีพลังวิเศษนะ
ฮะ อ๋อโอเคฉันอยากจะท้าประลองกับนายอ่ะเคียวจูโร่
อ๋อ
สันไหนหรือเปล่า
โอ้น่าสนใจนะ
<laughs> มา อ่ะพี่ฝากไอ้นี่ด้วย เนซึโกะฝากทองฝากทอง นายพร้อมยังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนฉันอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่เพื่อน น้องฉันอยู่ไหนอีกคนหนึ่ง
แรนเหรอ
และอันนึคุง
แรนนิโค
อะไร อะไร
และนึคุงมาดูการประลองของมาดูการประลองของฉันไหม
ว่า นายประลองกับใครอ่ะ
เคียวจูโร่น่ะ
มาดิไป ฉันพร้อมแล้วถ้านายไม่ไหวนายบอกฉันนะฉันโคตรหมั่นหน้ามันเลย
ไป ไม่ไม่ไม่ฉันไหวอยู่แล้ว
อ๋อ
อุ้ย
นายขโมยดาบท่านเคียว
sorry sorry
เออ
sorry sorry sorry
เฮ้ยไอ้เคียว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวฉันขอจัดการเจ้าเคียวจูโร่ก่อน
เออสักครู่
เฮ้ยฉันไม่ชอบ
นายนาย
นะ
หน้ามันอะ
นายนายนายฉันนายคิดว่าฉันจะชนะไหม
ระดับนายละ ชิว
ชิมไหมล่ะ ชิวหมายถึงว่าชนะ
ตาย
<laughs> ทำไมนายพูดอย่างนั้นล่ะ
สภาพนายน่าจะไปชนะมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเชี่ยเลยเอ้ยไม่ใช่
เออ
อะไรอ่ะ
ไฟไหม้หรือเปล่า
เออนี่จันงั้นเนสโกะเดี๋ยวเอาของไปเก็บที่บ้านก่อนนะ
<laughs>
ให้
จัดปุไร
ให้ผมไปส่งไหมครับเนซึโกะ
no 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 no
อ๋ออะไร
นายห้ามยุ่งอะไรกับน้องสาวฉัน
ก็ฉันชอบอ่ะ
<laughs> ทำหน้าตาแบ๊วด้วย <coughs> พร้อมยังไอ้เชียว
ตะโขกันออกไป
อุ้ย
เร็วไอ้ควยหัวเขียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว no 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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> พูดผิดจะบอก
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> จะพูดผิดจะผมจะปวด
มาดิ แล้วอันนี้คืออันนี้คือถ่ายถ่ายเป็นตากล้องนะ
โอ้ยใจเย็นๆสิ
อ่าอ่าผมถ่ายอยู่
โอเคหนึ่งสองสาม
เป็น เอฟ หนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
นายดูด้วยนะ
ได้เลย สู้เขาสู้เขา
เดี๋ยวจะถึงบทผมแล้วนะ
ถางหญ้าก่อน
ผมขอถอดคีย์บอร์ดแป๊บนึง
ต่าง
โอ้
ย่ามันลกซะเหลือเกิน <laughs> เอ้ยเอ้ย
พอละพอละ
กบดินเออ
<coughs> มาฉันขอใช้ท่าก่อนเลยละกันนะ
เริ่ม
อย่าทิ้งเออโอเค
เราก็จะหลบตรงนี้นะทุกคน
เริ่มการประลอ
โอ้มาได้เลย
ง
ฉันฉันฉันขอใช้คาถาก่อนสักครู่นะสักครู่ ปราณวารี กระบวนท่าที่หนึ่ง ดาบพาวาลี อ้าวไม่เป็นห่าเลยเลยเฮ้ย
ฮ่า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 พลังของแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้เออเดี๋ยว ฉันจะใช้อีกท่าหนึ่ง
อืม
หยาดน้ำเอาเดี๋ยวลืมถือดาบ ปราณปราณวารีเอ้าเสียงอะไรวะเนี่ยแป๊บหนึ่งสักครู่ โอเคเสียงมันหายไปแล้วโอเค ปราณวารีกระบวนท่าที่ห้าหยาดฝนแห่งความไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่องท่องผิดเอาเอาใหม่ได้ไหมนาย
เออเอาใหม่เอาใหม่เร็ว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 
อ่าโอเคโอเค
อุ้ยทิ้งอุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแป๊บสักครู่
ทันจิโร่จริงไหมเนี่ย
โอเคโอเคเอาอีกแล้ว
ทันจิโร่
นายทำอะไรของนายเนี่ย
สักครู่หนึ่งและและอันนี้กู
ฉันงงกับนายว่ะ
สักครู่มา
เออ
กำลังอ่านกำลังอ่านอยู่แป๊บนึง
เอาละครับเสาหลักเพลิงกำลังปะทะทันจิโร่นะฮะตอนนี้
มา ฉัน พกคัมภีร์มาด้วย อย่าทางอย่าทางอย่าทางพอแล้ว ปราณวารีกระบวนท่า ใครทำอะไรวะ
นายลืมอะไรเปล่า
ไม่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 ลืมไม่ลืมปราณวารีกระบวนท่าที่ หก กระแสน้ำวนยา อ้าว
อ้าว
มันหน้าแล้งอ่ะนาย
อะไรอ่ะ
มันหน้าแล้งมันก็ไม่ค่อยมีน้ำหรอก
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
เดี๋ยวสักครู่อีกอีกรอบหนึ่งมาอันนี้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 เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
โอเคโอเคฉันจะรอดูนะ
เกียวเคียวจูโร่เอาฉันเอาจริงแล้ว เอาอีกแล้วเอามา
อะไรเนี่ย
ฮะฉันเอาจริงละเคียวจูโร่
มาจะเทเธอฉันรออยู่
สู้เขาสู้เขา
ปานวาลี สายปานวาลีกระบวนท่าที่สิบสายน้ำไร้จุดจบย่า ไม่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 สู้ละไปไป
ไปเถอะไปไปโอ้เสีย
ไป
อ้าว
ไม่ไหว
เวลาฉันว่าเป็น
อะไรวะ
นายนายเก่งเกินไปนายนายอยากคือก็อยากก็อยากเห็นนะครับอืมก็อยากเห็นแบบกระบวนท่าที่แบบว่าโหดที่สุดอะครับไหน
เออ
ไหนโชว์ดิไอเ
ลองดิ
เฮ้ยฉันก็มีเหมือนกันนะท่าของฉันอ่ะ
คนจูโร่ไอซูเปอร์โต้
ไหนขอดูหน่อย
เคยดูนะฉันแค่ฟัดจะฟัดแค่ทีเดียวเฮ้ย
ว้าวว้าว
อ้าว มันลงนรกไปแล้วไป
ไม่ใช่นายไม่เห็นเหรอ
ฉันไม่เห็นจะเห็นมันเดินไปเมื่อกี้
เดินมาเลย
อ้าว <laughs> เคนจูโร่จมน้ำ
ช่วยด้วยฉันขึ้นไม่ได้
เคียวจุลเคียวจุลช่วยมา
เป็นผู้ยิ่งใหญ่จมน้ำ
ช่วยด้วย เออ
เอามีมีมีแค่ท่าเดียวทำเมนโก้เมื่อกี้นี่ท่องไปตั้งหลายท่านายมีแค่แค่นี้เหรอ
แกดูของฉันไอเคนจูโร่ไอ
เออ
หัวส้มอ้าว
เออ
มาดูมาดูมาดูต้องช่วยไหมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนายไม่พูดชื่อท่าเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันอ่ะพูดชื่อท่าในใจก็ได้
ไม่นายลืมนายลืมนายลืม
ไม่ต้องท่องหรอก
นายลืม
นายลืม
นายลืมใช่
นายดูฉันนี่นายดูฉัน
อ่าพูดชื่อพูดชื่อท่าด้วย
ไหน
ถ้า <laughs>
เอาดีๆ
อะไร
ถ้า ไฟฟ้า
ไฟฟ้า ไฟฟ้าอะไรอุ้ยหู
แค่นี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาหายไปไหนแล้ว
อ่ะ พูดชื่อท่ามั่วแต่ใช้ได้อยู่นี่อยู่นี่
หาย
เป็นไงเป็นไงของจริงไม่ต้องโชว์อะไรเยอะเป็นไงเคนจูโร่
เช ด
ดูอีกรอบดูอีกรอบเดี๋ยวโชว์ให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 เมื่อกี้เราเจ็บเมื่อกี้เราเจ็บ
<laughs>
พอละพอละพอละ รู้แล้วว่าเก่ง
เป็นไงล่ะ
โอเค
ของแท้เขาอยู่นี่
เดี๋ยว โอเคทีนี้อ่ะเดี๋ยวมามามาเลยนะมาเลยใช่ไหม แบบมามาตามทางแบบนี้จะพึ่งหลังจากแยกนะพี่เดี๋ยวพี่ต้องต่อสู้คนเดียวแล้วไลอันก็ยุนดูพี่นะหนึ่งสองสาม
อะไร
เคียวชูโร่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันเอาถ่านมาให้อีกนะ
เออโอเคโอเค
เคเปล่า มั่ว
โอ้
จูบุ
อา อาไปไกลเลย
ถึงกันหนีอ่ะถึงกันหนีอ่ะ
แก้มเขานุ่มอ่ะแก้มเขานุ่ม
<coughs> นี่นี่แกแกดูนี่ สักครู่หนึ่งนะ
อือฮึ
ปราณวารีขบวนท่าที่ห้าหยาดน้ำแห่งความเมตตา
เช
ไปแล้ว
ดเชด โคตรเท่เลย
เป็นไงเป็นไงใช่ไหมใช่ไหมเออ
อ่ะ
แม่ลืมตลอด
นาย
สักครู่
จะลืมอะไรเนี่ย
เออ
เพราะฉันว่าไปทำงานทำการกันต่อเถอะ
ไป ใช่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 เจอกันนะ บักอัมอิโนสุเกะ
เจอกันอย่าให้ฉันต้องไปเรียกนะ
เจอกันอิโนสุโกะ
เกเก <coughs> เฮ้ยเดินเที่ยวก่อนเดินเที่ยวก่อนไลอัน
เอาไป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 หาหญิงหาหญิง
หายิงอะไรเหรอเฮ้ยระวังนะแถวเนี้ยมันมีมันมีพวกอสูรน่ะ
ใช่เหรอแถวนี้มีด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เออว่าแต่นายรู้พอจะรู้เกี่ยวกับพวกอสูรเอ้ยต้องถามต้องถาม เคียวจูโร่ฉันถามอะไรหน่อยสิ ฉันลืมอ่ะ
จิโร่
เออ เออจะมาหอมแก้มฉัน
ฉัน ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ คือฉันจะถามนายว่าพวกอสูรเนี่ยมันเกิดจากอะไรเหรอ
อสูรมันก็เกิดจากสัตว์ธรรมดาได้แหละแต่ว่ากลายพันธุ์
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
เรื่องจริง
อันอันนี้จากเนื้อเรื่องได้ไหม
ใช่
ฮะใครใครบอกมั่ว
ตัวอะไร
เฮ้ย
น่าจะแมลงวัน
ใครบอกมั่ววะเฮ้ย
พี่หลอกป่ะ
เฮ้ย
เอา
เสียงใครอ่ะ
เอามาเลยเอามาเลยหนึ่งสองสามใครใครบอกมั่ววะ
ฉันว่าฉันก็ไม่เจอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังหลังระวังหลัง
เฮ้ยเฮ้ยลบลบลบทุกคนลบ
นี่พวกนายเคียวจูโร่มาเป็นอสูรกันดีกว่า
อะไรเดี๋ยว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 คุยกับใครเคียวจูโร่เข้าไปข้างในแล้ว
จิโร่เข้าบ้านไปแล้ว
เออ
เมื่อกี้นายบอกว่ามั่วเหรอ
ไม่ได้มั่วก็ฉันเรียกเคียวจูโร่ไม่ได้เรียกนาย
ไม่เมื่อกี้เคียวจูโร่อุ้ย อย่าพึ่ง มันรีบไอเวน
กดผิด กดผิด
เออ
เอากดผิดโอเคเออเมื่อกี้นายบอกว่ามั่วที่เคียวจูโร่บอกว่าพวกอสูรมันเกิดจากสัตว์ที่กลายพันธุ์ แล้ว พวกนายเกิดมาจากอะไรกันน่ะ
อ๋อฉันน่ะเหรอมีท่านผู้นำผู้สูงศักดิ์อยู่ผู้หนึ่งเป็นคนให้กำเนิดน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิด เกิดจากกระบอกไม้ไผ่พวกเนี้ย ดูหัวมันสิ
อะไรวะเนี่ย
แล้วเจ้ารู้ได้ยังไง
อ่ะกูก็เกิดกับมึงนี่แหละ
ไม่ใช่ เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบมันไม่ดี
เออฉันขอโทษฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่อัตตปือมานานไง
ไอ้สารเลว
ขอขอถามหน่อย
ฉันขอโทษ
อย่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด
ไอ้
เฮ้ย
หยุดหยุด
สารเลว
แกฆ่าฉันทำไม
หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปใครฝ่ายไหนวะเนี่ย
อะไร อย่าปานมาลี
ตาย
เดี๋ยว
นี่สรุปเราเป็นอสูรเหรอวะ
เดี๋ยว นายหายไปเลยเมื่อกี้ อุ้ยนายตายเหรอ เอานายตายแล้วเกินไปเหรอ นายตายแล้วเกินไปเหรอ
ใช่
อะไรวะ
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอยู่ในความสงบเดี๋ยวฉันจะไปสู้มันเอง
สู้เขา
มาแล้วหรือ
ดูเหรอ
ไหนทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
แล้วนายทำอะไรฉันได้ล่ะ
ฉันมีพลังอันแข็งแกร่ง
อีหยังล่ะว่ามา
อย่างตบหน้านะอย่างนี้ไง
เอ้าเฮ้ยมันไม่ตีกระเด็นอ่ะ
พี่พัดไม่เอาดาบให้เขาอะ
เอาให้เขาดิ
เอ๊ะ เอาเอาดาบมาหน่อย
อ้าว
แต่ไม่มี skill
ดาบไม้
อ้าว
เจซี
นะฟัน
ดาบแล้ว
inner หน่อยดิเจซี
เฉย
inner หน่อยเจซี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ๆไอ้นี่ก็ inner สุดๆแล้ว
ความจริงกับคนมันไม่ยืนคุย
มันกลางคืน
เอ่อแป๊บนึงนะผมหาดาบ
กัน มันเจอกันไม่มันกัดกันเลย
ไม่ใช่ดาบไม่ใช่ดาบ
ไม่ไม่มันคือดาบพี่อันที่ไว้ตีตีกระเด็นอะ
ใช่มันคือดาบ
อ๋อโอเค
อ่ะพี่โยนมาก็ได้เดี๋ยวผมใส่
ไม้แล้วเอาให้เขา
นี่ นี่เชี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> เชี่ย
กูถ่ายเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย
โอเค
มาเตรียมตัวใหม่หนึ่งสองสามไหนลองอะไรนะ
เฮ้ย
เอาไปให้คนอื่นด้วย
โอเคเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคโอเค
ไหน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 ลองใช้ ไหนอ่ะไหนกูจะพูดอะไรหนึ่งสองสาม แล้วนายคิดว่าแน่เหรอที่จะมาสู้กับฉันน่ะฮะ
มันแน่อยู่แล้ว
เจ้าอสูรพวกโง่แกทำอะไรได้ฮะถามจริง
ก็ลองดูนี่สิ
โอ้โหตี้
โอ
โอ้โห
ตียังไกลเลย
โอ้เฮ้ยเอาใหม่ดิ
อีกทีไป
สู้เขา สู้เขาสู้เขา
เฮ้ย มันก็ใช้ได้นะแต่ว่าโง่ไปหน่อย
นี่สู้เขาเอาไปคัดไปหนึ่งทีฟันไป
อย่า อย่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สู้เขา
อย่าอย่า
บวกกันบวกกันสู้
อย่า
โอ
อ่ะ
้
กระจอกกระจอก
ตายเลย
อสูรตอก มันตอกต่อยจริงๆเลยอสูรพวกเนี้ย
แรงโพดเลยแม่ย้อยเอ้ย โอเคนะครับ
ขำหาอะไรเฮ้ย
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ
ขำอะไร
เดี๋ยวไปดูช่องพี่แชมป์นะครับว่าตัว
ไม่รู้ ไม่รู้
เฮ้ยหยุดขำได้แล้ว
ตนหลักเป็นยังไง โอเคนะ
เออเดี๋ยวเจอกันในเชลจูโร่
แล้วไปเจอกันนะครับสำหรับคนที่ดูหลัก บ๊ายบายครับ